คณะสมาชิกวุฒิสภานะคะเพิ่นกะพบปะพี่น้องประชาชนค่ะลงพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะเพื่อที่จะไปรับฟังความคิดเห็นและก็ไปเบิ่งการสะท้อนปัญหาท้องถิ่นค่ะ พลโทจเรศักดิ์อานุภาพนะคะเป็นประธานนำคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพื่อไปติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำระบบชลประทานท่อส่งน้ำระบบประปาและโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นถนนสะพานรวมถึงไปรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในประเด็นอื่นๆที่อยากให้สมาชิกวุฒิสภาซอยสนับสนุนในการเสนอแนะและเร่งรัดเพื่อบรรจุเป็นเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดนครพนมให้เป็นไปตามแผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติตามอำนาจอำนาจหน้าที่ในการติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่มีภารกิจที่เกี่ยวข้องรวมถึงการนำข้อมูลที่ได้ ไปใส่ในการประกอบการพิจารณากลั่นกรองกฎหมายและผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่ประกาศใช้บังคับแล้วจากนั้นนะคะเป็นการลงพื้นที่ติดตามดูการประดิษฐ์หมวกต้นกกกระเป๋าเสื้อกกกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้และกลับไปเบิ่งไม้กวาดดอกหญ้านะคะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอกกบ้านหนองแวงนะคะเพิ่นผลิตและก็จำหน่าย ตามด้วยลงพื้นที่ไปตรวจเบิ่งถนนไปเบิ่งสะพานที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีข้อเสนอแนะนะคะให้มีการปรับปรุงเนื่องจากว่ามีการชำรุดจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่บ้านโพน ตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนค่ะเพื่อไปติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำระบบชลประทานสถานีสูบน้ำการขุดลอกแหล่งน้ำและก็ไปเบิ่งโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นถนนสะพานไฟฟ้ารวมถึงการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มในประเด็นอื่นๆโดยในโอกาสนี้นะคะพลโทจเรศักดิ์อานุภาพค่ะเพิ่นได้กล่าวในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นว่า มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะคะที่เพิ่นได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดนครพนมก็ยังคงมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเช่นเดิมค่ะโดยพื้นที่ทั้งสองอำเภอเป็นพื้นที่เดิมที่เพิ่นเคยมาแล้วนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งมื้อนี้ก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องเดิมที่เคยเสนอมาแล้วนะคะเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบได้เข้าใจขั้นตอนการปฏิบัตินะคะรวมถึงเห็นแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนขึ้นหรือปัญหาบางส่วนได้ดำเนินการแก้ไขไปแล้วค่ะส่วนเรื่องใหม่นะคะที่มื้อนี้เพิ่นลงมา ที่เสนอเข้ามาก็เกี่ยวกับเรื่องของถนนไฟฟ้าประปาที่ดินสะพาน เอกสารสิทธิ์ที่สาธารณประโยชน์ และก็เรื่องของเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการยกระดับแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์จังหวัดนครพนม จะได้มีการติดตามเรื่องดังกล่าว เพราะว่าเป็นการยกระดับความสามารถให้พี่น้องประชาชนทำให้ทุกคนมีขีดความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งยังซอยลดปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แต่ละครอบครัวให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศ ส่วนการสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่นะคะ ในการก่อสร้างถนนทุกเส้นที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่ต้องมีการขออนุญาตป่าทั้งหมด เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกี่ยวกับการทำประโยชน์ในที่สาธารณะก็ทำให้บางครั้งเกิดความล่าช้าในการพัฒนาพื้นที่ ก็จะมีการสอบถามให้ว่าข้อเท็จจริงเป็นจังไดแน่ เป็นหยังคือช้านะคะ เพราะว่าตามหลักความเป็นจริงแล้ว ถนนเดิมที่ทุกคนใช้กันอยู่ค่ะ
อา
ตามหลักความเป็นจริงก็คือถนนเส้นนี้ก็ทุกคนก็ใช้กันอยู่นะคะ
แม่นครับ
ฉะนั้นแล้วทางด้านของวุฒิสภาเพิ่นก็บอกว่าจะติดตามเรื่องดังกล่าวให้นะคะ
ครับ
ว่าล่าช้าเพราะอีหยังนั่นเองค่ะ
แม่นครับ